ขับรถดีดี feel the beat in the city ปลอดภัยทุกที่ cruising ain't easy เข็มขัด all tight headlights like a night ทุกครั้งก็ใส่ถึงจุดหมายท้องถนน is a jungle gotta hustle
ผมอยู่ริมน้ำขนาดนี้เลยนะเนี่ย
ผ่อนคลาย
เห็นไหม เห็นน้ำ
ใจแข็ง so gentle never
ไหมเนี่ย นี่มันเรือชัดๆ โอ้โห
ทุกที่ที่ขับไป focus no surprise สายตามองไกล headlight
สวัสดีแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่บูธ BYD Denza และ Reve ในงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบหก
สวัสดีครับ I'm Benson, taking care of B Y D Thailand. Last year, B Y D sold more than four point two seven million units of the new energy vehicles, becoming the world's number one seller of new energy vehicles.
สวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่บูธของเรานะฮะ เราไม่ได้มีเพียงหนึ่งบูธแต่เรามีถึงสองนะครับเรามีแบรนด์น้องใหม่ของเราเป็นแบรนด์ Denza ของเรานี่เองยังไงก็อยากให้ทุกคนเข้ามาดู
ขับรถดีดี feel the beat in the city ปลอดภัยทุกที่ cruising ain't easy เข็มขัด all tight headlights like a night ทุกครั้งก็ใส่ถึงจุดหมายท้องถนน is a jungle gotta hustle ผ่อนคลาย handle tight no muscle ใจแข็ง so gentle never tumble เสียงเบรก up rhythm don't fumble ทุกที่ที่ขับไป focus no surprise สายตามองไกล headlights real wise คนขับเต็มใจใจเย็นสบาย ถึงบ้าน real fine like sweet cherry pie
ผมขอย้ำว่าตอนนี้เรามีรถพร้อมส่งเลยนะครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็เข้ามาติดต่อเราได้นะครับ ก็จะเป็นแบรนด์ที่อยู่คู่กับคนไทยไปอีกนานแสนนานนะครับวันนี้วันนี้ขอขอบคุณมากครับ
ขับรถดีใจต้อง calm no rushing คนขับต้อง cool roll smooth no pushing ทุกที่เข้าไปต้องใจ no fussing ขับรถดีๆ every day no crushing
สวัสดีครับคุณผู้ชม
สวัสดีครับ
ขับรถดีๆ วันนี้พี่หลามกับพี่เอนะครับนะเราพามาชมงานมอเตอร์โชว์สองพันยี่สิบห้า
ครับ ครับ ครับ
เราอยู่ที่บูธที่ร้อนแรงที่สุดได้รับเสียงฮือฮามากที่สุด
ถูกต้องครับ
ในงานมอเตอร์โชว์นี้แล้ว
ครับ
นี่คือบูธของ BYD ครับ โอ้โห สุดยอดมากๆนะครับ BYD เมื่อวานงานแถลงข่าว
เรียกว่าเมื่อวานงานแถลงข่าวเนี่ยเขาเป็นงานแถลงข่าวที่ถือว่าร้อนแรงที่สุดในงาน
ฮะ ทุกคนอยู่รอสื่อมวลชนทั้งประเทศไทยอยู่รอจนถึงสองทุ่มสี่สิบ
ถูกครับ เพราะว่าเป็นเวลาที่ BYD จะประกาศแถลงเรื่องของราคาจำหน่ายรถในแต่ละรุ่น
เพื่อที่จะรอ ฮะเดี๋ยววันนี้เราไล่เรียงให้ทีละรุ่นเลยนะฮะเริ่มต้นจากเรายืนอยู่ในรุ่นยอดนิยมของเขานะฮะตัวแรกๆของค่ายนี้เลยก็คือ
ครับ ครับ ครับ
BYD Atto สาม
จริงๆถือว่าเป็นรถเปิดแบรนด์นะ
Atto สาม
ถ้าผมเรียกอะพี่
ฮะ เปิดตัวเลย
เพราะว่าในแบรนด์
นี่
BYD เปิดตัวครั้งแรกกับรถคันแรกที่เปิดตัวก็คือเจ้า
ครับ ครับผม
Atto สาม
ปรับราคามาก็หลายครั้ง
ครับ
ครั้งนี้ก็ยังปรับราคาอยู่
ครับ
BYD Atto ทรี นะครับ รุ่นพรีเมียม ผมไม่บอกราคาเต็มละ
เอาราคาปัจจุบันดีกว่า
เอาราคานี้เลยราคาที่คุณสามารถซื้อได้ในงานนี้เลย
เนี่ย วันที่คุณมาซื้อในงานมอเตอร์โชว์วงเล็บนะ เฉพาะในงานมอเตอร์โชว์ราคานี้
ถูกต้อง ถูกต้อง
ทั้งบูธเนี่ยฮะทั้งหมดนะครับคือบอกกันเลยว่าเฉพาะงานมอเตอร์โชว์เท่านั้น
ฮะ ครับผม อยากบอกคุณผู้ชมเลยนะฮะ ว่าถ้าคุณเป็นแฟน BYD นะถ้าคุณจะซื้อรถนะคุณรอซื้อในงาน
ครับ ครับ <laughs>
เขาทำอย่างนี้มาหลายครั้งแล้ว นี่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยรอบหน้าเนี่ยนะฮะรอเลย
ครับ ครับ
นะฮะ รุ่นพรีเมียมของ Atto ทรีหกแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย
ครับ
บาทด้วย
อ่า
อันนี้คือราคาพิเศษเฉพาะในงานนี้
ใช่ครับในรุ่นพรีเมียมนะและสำคัญคือในรุ่น
นะฮะ ครับผม
Extended
ครับ
รุ่นเรียกว่ารุ่นที่วิ่งได้เยอะกว่า
ครับ
นะ ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย
โอ้โหราคา
ต่างกันแสนหนึ่งว่าง่ายๆ
ราคาดีมากๆนะฮะ
หกแสนก็เจ็ดแสน นะ และที่สำคัญครับ ใน BYD Atto ทรี เนี่ย
ฮะ
แถมเครื่องชาร์จ
อ่า
ติดบ้านให้ด้วย
อุ้ย
ไม่ใช่แค่ราคานะแถมเครื่องชาร์จติดบ้านด้วย
เหรอฮะ แถมด้วยเหรอฮะ
แถมครับ
โอ้โห สุดยอดเลยนะฮะ
ครับ
Atto ทรี ก็ถือเป็น C เอส ยู วี
บี บี
B อะฮะ
B ครับ Atto ทรี เป็น บี เอช ยู วี ครับ
แล้ว Atto ทู ที่จอดอยู่นู้นจะเป็นอะไรฮะ A อะฮะ
จริงๆ เมืองไทยเราบอกว่ามัน B เนี่ยมันถูกจำกัดไว้แถวนั้นแต่จริงๆ
เขาบอกว่ามันใหญ่เท่า C ไม่ใช่เหรอ
เป็น B ครับ target ตลาดคือ
โอ้โห
B เอช
นี่เป็น B ที่ใหญ่มากนะ
ยู วี ใช่ครับ
มาครับ
รถอีกหนึ่งคันที่ถือว่ามาแรงช่วงนี้
ไหนฮะ
กับ Sealion หก ดี เอ็มไอ
อ๋ออ๋อ นี่ข้างๆนี้เลย โอ้โห
Sealion หกดี เอ็ม ไอ ก็ไปถือเป็นรถหนึ่งรุ่นที่ร้อนแรง
ฮะ มีราคาพิเศษด้วยในงาน
ถูกครับ Sealion หก ดี เอ็มไอ
ฮะ ครับผม
รุ่น Dynamic
ครับ
ในงานครับ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท
อือหือ
และรุ่นพรีเมียมเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย
ครับ
บาท
โอ้โห
แต่เขามีรุ่นที่ถือว่าเป็น เป็นรุ่นที่มีของแต่งเพิ่มเติมให้
อุ้ย อะไรฮะ
บวกเพิ่มอีก สามหมื่น บาทครับ
ครับ
ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท จะมาพร้อมชุดแต่ง
อ๋อ
เป็นชุดแต่ง Railway Force แปด เป็นชื่อชุดแต่ง Edition เฉพาะ
อ๋อ เป็นรุ่นพิเศษของเขา
เออรุ่นพิเศษเขาบอกในรุ่นเขาคือนำรุ่นในรุ่นพรีเมียมอะครับ
ครับ ครับ
มาใส่ชุดแต่งเพิ่มเติม แต่เพิ่มเงินอีก
ครับ
สามหมื่น บาทนะ
นั่นไง
อ่าแต่ก็ยังต้องบอกยังถูกกว่าราคา
อ่า
ก่อนช่วงงาน
นะฮะ
นะฮะ นี่คือรถ ซี เอช ยู วี ของแท้
อันนี้คือ C
C ครับ แล้วคันนี้เนี่ยผมพาคุณผู้ชมไปดูในคลิปเก่าเดี๋ยวผมใส่ลิงก์ให้
ฮะ ครับ
ผมพาคุณผู้ชมไปลอง test ขับในสนามพีระมาแล้ว
ครับผม
เรื่องของคันนี้ต้องบอกว่ารถคันนี้เหมาะกับคุณพ่อบ้านแม่บ้าน
ฮะ
เพราะว่ารถเขาเนี่ยจะถูกเซตมาให้เรียกว่ามีความนุ่มนวล
ครับ
ให้การเกาะถนนที่ถือว่าดีแล้วเนี่ยได้ความนุ่มนวลด้วย และกำลังจริงๆก็ถือว่าไม่ธรรมดานะ
นี่ ฮะ
เป็นรถ Plug-in Hybrid ที่ถือว่ากำลังโอเคอะ
ใช่
แต่ถ้าเกิด Plug-in Hybrid คนบอกยุคนี้มันต้องว่าด้วยรถไฟฟ้า
ครับ
ซี เอช ยู วี ของ BYD ยังมีหนึ่งครับ
ไหนฮะ
BYD Sealion เซเว่น
โอ้ ตัวนี้เป็นไฟฟ้าเลย
ครับ อันนี้ไฟฟ้าร้อย
นี่เป็นไฟฟ้าร้อยเลยนะครับ ซึ่งก็มีราคาพิเศษด้วยในงานนี้
ใช่ครับ
รุ่นพรีเมียมครับ หนึ่งล้านหนึ่งแส แสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท
ครับ
นะฮะ แล้วก็รุ่น All Wheel Drive Performance
ซึ่งเป็นสองมอเตอร์
นะฮะสองมอเตอร์หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย
ครับ
บาท
ครับ
จากหนึ่งล้านสามเก้านะครับ ลดไปแสนกว่าบาท
อือฮึ
นี่คือราคาพิเศษเฉพาะในงานนี้ซึ่งทำให้หลายคนกรี๊ดเลยทีเดียว
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
Sealion เซเว่นเนี่ย ผมว่าเห็นบนถนนเยอะมาก
ครับ
นะฮะ เป็นรถยอดนิยมอีกคันหนึ่งเลย
ก็บอกนะช่วงนี้เขาอยากได้ C เอส
ฮะ
ยู วีและเป็นไฟฟ้าล้วน
ครับ ไฟฟ้าต้องตัวนี้
มองซ้ายมองขวาบนท้องถนนคุณจะเห็นเจ้า บี วาย ดี Sealion เซเว่น คันนี้จริงๆเห็นสองรุ่น
ใช่ ฮะ
Sealion หก กับ Sealion เซเว่น
ถ้าคุณ
ชั่วโมงนี้เห็นสองคันนี้บ่อยมาก
ถ้าคุณ ถ้าคุณอยากได้ไม่ถึงล้านน่ะ
อ่า
Plug-in Hybrid ที่เป็น C segment นะ
ครับ
แล้วไม่ถึงล้านคือคันนั้นเลย
นี่ฮะ ในสองเวอร์ชันจริงซึ่ง
Sealion หกดี เอ็ม ไอ
B- BYD เนี่ย เปิดตัวสองเวอร์ชันให้คุณเป็นทางเลือก
ฮะ ครับผม
ให้คุณทางเลือกว่าเอ๊ะคุณอยากได้รถแบบไหน
อ่า
เราอาจจะไม่สะดวกต่อการไปจอดรอชาร์จ
ถูก
ดี เอ็ม ไอ คันนู้น
Sealion หก ดี เอ็ม ไอ
อ่า แต่ถ้าบางท่านบอกว่าไม่เป็นไร
นะฮะ
เครื่องชาร์จที่บ้านเราติด wall charge เพิ่มได้ เราชาร์จที่บ้านได้ นี่ฮะไฟฟ้าร้อยอืม
ตัวนี้เลยโอ้โห แล้วคันใหญ่เบิ่มเทิมแบบ
ครับ
โอ้โห ทรงสวย สีขาวสวยสุดนะสำหรับ
ใช่ครับ
Sealion เซเว่นนะสำหรับผมนะ
จริงๆ ผมว่าดำก็สวยพี่
ล่ะผมชอบสีขาว มันดูสง่างามมาก
ในถนนเราจะเห็นขาวน้อย ส่วนใหญ่จะเป็นสีดำเท่าที่เราผมเคยเห็นนะแต่ขาวก็ขาวมุกนะ
อ่า ใช่นะฮะ นี่ขาวมุกมีเปล่งประกายเลย
อ่าฮะแล้วจริงๆดูภายในภายในสวยด้วยพี่
นะฮะ โอ้โห ภายในใหญ่มาก
อ่าฮะ
กว้างมากครับ
ภายในถือว่าสวยกว้างขวางสะดวกสบาย
นะฮะ โอ้โห ดูสิครับ เบาะทรงสวย
ดูดูหน้าจอครับ
ภายในนี่
<laughs> หน้าจอคอนหน้าจอกลางครับ Center Display เนี่ยใหญ่
ฮะ ครับ
เรียกว่าเห็นได้อย่างชัดเจน และแนวดีไซน์ที่ทำให้ตัวคอนโซลหน้าเนี่ย ทั้งซ้ายและขวามันเหมือนเป็นคอนโซลทั้งทั้งสองด้าน
นี่ อันนี้คือรุ่น Performance เลยนะ คันนี้นะ
ครับ นี่รุ่นท็อปครับ
หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท โอ้โห
ใช่ครับ
ใหญ่นั่งสบายดูด้านหลังสิครับ legroom โอ้โห กว้างๆ เหลือเฟือ นั่งกันแบบว่าไปได้ทั้งครอบครัวสบายแน่นอนนะฮะ
สปอร์ตครับสนุกต้องใช้คำนี้ด้วยครับ
ขับสนุก
แล้วเรานะครับพี่เมื่อกี้เราดูในเรื่องของ ซี เอส ยู วี กันไปหลากหลาย บี เอส ยู วี ว่าแล้ว ซี เอส ยู วี ว่าแล้ว บางคนบอกว่าฉันมีครอบครัวใหญ่
ครับ
ฉันอยากได้รถที่มันเป็นเบาะสามแถว
อ่า
หกที่นั่ง เจ็ดที่นั่ง
เป็น เอ็ม พี วี
รถ เอ็ม พี วี ก็คือสิ่งหนึ่งที่ BYD มีเสิร์ฟ
รออยู่ตรงนี้เลย
ถูกครับ นี่ครับ BYD เอ็ม หก
นี่
ซึ่งถือว่าในงานนี้
เอ็มหก หรือเอ็ม หก แล้วแต่จะเรียก
แล้วจะเรียก จะเรียกใครจะเรียกอินเตอร์
<laughs> เรียก
<laughs>
M เอ็ม หก แล้วกัน <laughs> ฮะ
อ่า เอ็ม ซิก ก็ได้ฮะคือเราบอกว่าเราจะดูหน้าตา เรียกว่าจริงหน้าตาของ เอ็ม ซิก อ่ะมันมีความผสมผสานนะ หน้าตาคล้าย Atto ทรี
ผมดูตรงนี้แล้วรู้สึกนึกถึง Atto ทรี เหมือนมาก
ดีไซน์คล้าย Atto ทรีแต่ทรงรถจาก
เหมือนมาก
บี เอช ยู วี อ่ะกลายเป็น เอ็ม พี วี ซะเป็นบี
ใช่แล้ว
เอ็ม พี วีซะ
ครับผม
ด้วยรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่มาพร้อม
ฮะ
สอง รุ่นเลือก
ครับ
คือรุ่น Dynamic กับรุ่น Extended
แล้วก็มีราคาพิเศษในงานนี้ด้วย
ถูกต้องครับราคาพิเศษครับ
นะฮะบอกเลยครับ
Dynamic ครับ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท
โอ้โห
และรุ่นท็อปสุดในรุ่น Extended แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท
โอ้โห
ที่สำคัญไม่ใช่ราคานี้ครับ ซื้อในงานราคาพิเศษแล้วมี
ฮะ ครับ
wall charge ให้ด้วย
มีวอลชาร์จให้ด้วย
แถม wall charge มูลค่ากว่า สองหมื่นห้าพัน
โอ้โห คือเดี๋ยวนี้เราซื้อรถ เอ็ม พี วี ได้ในราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่น แล้วเหรอครับ
ถูกครับ สมัยก่อนซื้อ เอ็ม พี วี คันเก่าเข้าไปตั้งล้านนึงเนี่ยครับ
ต้องมีล้านกว่าครับ
ล้านล้านหนึ่งเครื่องยังพันห้าอยู่เลยนะฮะ
ใช่ฮะ นะฮะ
<laughs> วิ่งประหยัดด้วยแอร์เย็นและประหยัด
ดีด้วยโอ้โหเบาะสามแถวสบายๆนะฮะ
และวิ่งได้ไกลด้วยนะ นะเดี๋ยวมาดูดูเบาะแล้วดูความกว้างของเบาะสามแถวเบาะหลังเป็น captain seat ด้วยต้องบอกงี้
ฮะ นี่ ครับผม
แยกเบาะแถวที่สองซ้ายและขวาให้การเข้าออกสะดวกเนี่ยดูครับเนี่ยการเข้าออกแอร์ด้านบนนะมีช่องแอร์ด้านหลังในทุกตำแหน่งที่นั่ง
นี่ ภายในกว้างขวาง ครับผม ฮะมี มีแอร์ราวสองข้างเลย
อ่า
โอ้
ไม่ต้องกลัวเรื่องของการเดินทางความสุขสบายกว้างขวาง
เรียกว่าทั่วถึงเลย
แล้วพอเป็นไฟฟ้านะครับดูพื้นนะพี่
นะฮะ ฮะ
floor plan อ่ะมันเรียบ
โล่งเลย
มันเดินเข้าออกระหว่างเบาะแถวที่สองที่สามเนี่ยสะดวก
ครับผม
นะนี่ถือว่าเป็นหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจนะในค่าย บี วาย ดี
น่าสน น่าสนมากครับผม
นะฮะ อ่ะแต่สำหรับรถ
ฮะ
เอ็ม พี วี ก็ว่าไปแล้ว
ครับ
แล้วถ้าอยากได้รถเก๋งอะ
ซีดานครับ
ซีดาน C segment กับเจ้าประจำที่เรียกว่า
ต้อง เจ้าแห่งซีดาน BYD Seal ครับ
ครับ
มีราคาพิเศษในงานนี้ด้วย
ครับ ครับ
ผมบอกตัวที่เป็น All Wheel Performance ก่อนเลยนะฮะ
ครับ ครับ
จากราคาล้านห้านะครับ
ครับ
เหลือล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาท เรียกว่าลดกันแบบสี่แสน
และรุ่น All Wheel Performance เนี่ยที่ผมบอกเนี่ยคือเจ้าแห่งความเร็ว
ฮะ
ความแรงที่เรียกว่าบอกว่า
ศูนย์ถึงร้อยสามจุดแปด
Seal สามจุดแปด คือรุ่นนี้แหละ
โอ้โหตัวนี้เลย
และตอนนี้ ราคาแค่เรียกว่าล้านสองปีทอนอะ
ใช่ครับ ถ้าเป็นรุ่นพรีเมียมนะครับจากล้านสี่สี่นะครับเหลือหนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาท
<laughs> ครับ ครับ
คือล้านเกือบจะถ้วนอยู่แล้ว
อืม
แต่ถ้าเป็นรุ่น Dynamic รุ่นเริ่มต้นเลยของ
ครับ
BYD Seal
ครับ
ตอนนี้ไม่ถึงล้านแล้วครับ
เขาเรียกไม่ข้ามล้านของจริง
ไม่ถึงล้านแล้วครับเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย
อ่าฮะ ครับ
บาท
อืม
คือคุณสามารถสัมผัส BYD Seal ได้ในราคาไม่ถึงล้านแล้ววันนี้ในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้
ครับ ครับ ครับ
นะฮะ นี่คือสุดยอด
ครับ
ของการทำราคาซึ่งเรานับถือเขาจริง
เดี๋ยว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 คำว่าสุดยอดของการทำราคายังใช้กับ Seal ไม่ได้พี่ผมจะพาพี่ไปดูอีกหนึ่งคันในบูธ
ๆ ยังมีอีกครับ
บี วาย ดี ครับ
นี่ฮะ
สุดยอดแห่งทำราคาของจริงเนี่ย
ครับ
ต้องคันนี้ครับ ผมว่าเนี่ย วันนี้นะวันนี้ไม่มีใครไม่พูดถึง
<laughs>
BYD Dolphin
นี่น้องเล็กสุดในค่าย BYD
น้องเล็กที่มาแรงสุดนะในชั่วโมงนี้
นะครับ มาแรงมาก มาแรงมาก เป็นรถไซส์เล็กแฮชแบ็กที่หลายคนชื่นชอบ
ครับ
แล้วก็ราคาเนี่ย ปรับราคามาหลายครั้งแล้ว
ครับ
มอเตอร์โชว์รอบนี้เขาก็ปรับอีกครั้งหนึ่งเรียกว่าสั่นสะเทือนทั้งวงการ
ครับ นั่นแหละฮะที่ผมเลย
นะฮะ
ความสั่นสะเทือนของวงการครั้งนี้ ผมขอพูดรุ่นที่ถูกที่สุดในบูธ
อ่ะ
BYD
ถูกสุดเริ่มต้นเลย
ครับ
ตัว Standard Range
ครับ
ครับผม
สี่เก้าเก้าเก้า สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท คือห้าแสนมีทอนอ่ะ
<laughs> คุณครับ จะหาความคุ้มค่าที่ไหนไม่มีอีกแล้วนะฮะ
คือคือแต่ถ้าเกิดใครบอกอ๋อรุ่นนี้มัน standard เราอยากได้เป็น Extended Range อะ
อ่าอ่า
รุ่นที่ option เยอะกว่า วิ่งได้ไกลกว่า
ฮะ แรงม้าเยอะขึ้น
แต่ราคาครับมันไม่ได้เยอะขึ้นนะราคาถูกลดลงจาก
ฮะ
เจ็ด แสนเก้าร้อย บาทราคาเดิมก่อนหน้านี้
ฮะ ครับผม
ในงานมอเตอร์โชว์ครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท
อีกนิดนึงจะเท่าราคารถของ Motor Expo ที่ผ่านมาแล้วนะ <laughs> ผมจำได้ Motor Expo ที่ผ่านมาก็ห้าแสนหกตัวตัวล่างด้วยนะ ตัวนี้ตอนที่เหลือห้าแสนเก้านี่คือตัวท็อปด้วย
เป็นความที่เรียกว่าความที่คุ้มค่าณชั่วโมงนี้นะ
โอ้โหสุดยอดแล้วครับ
ณชั่วโมงนี้
นะฮะไม่รู้จะสุดยังไงแล้ว
ยังไม่เท่านั้นครับ
ฮะ
เขาแถม wall charge ด้วยนะครับ รับสิทธิ์ซื้อ home charge ยี่ห้อเซนด้าครับพร้อมกันติดตั้งในราคาพิเศษ
อ๋ออันนี้นี่รับสิทธิ์รับสิทธิ์อ่าไม่ได้แถมอ่า
รับสิทธิ์นะในราคาพิเศษ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท
ครับผมครับ
อืม
ในบูธ BYD เนี่ยนะครับ
ครับ
เขามีรถอีกรุ่นหนึ่งที่ยังไม่ได้เปิดราคายังไม่ได้เปิดตัวในประเทศไทย
ครับ ณ วันนี้ยัง
นี่คือ BYD Atto ทู น้องเล็กอีกคนหนึ่งนะครับจากตระกูล
ครับ
Atto นะฮะมาแล้วครับนี่นะฮะแต่ผมดูแล้วไซส์เล็กจาก
ครับ
Atto ทรี ลงไปนิดเดียวนะเอเล็กลงนิดเดียว
ครับ นิดหนึ่งจริงๆจะบอกว่ามันเป็นรถที่อยู่ในคลาสเดียวกับ Atto ทรี ก็ว่าได้ในเมืองไทยนะตลาดไทยคือเราเรียกว่า
อ่า
บี เอช ยู วี เหมือนกัน เพราะว่าจริงๆเนี่ยเมืองนอกอ่ะถ้าเราไล่มันมี
ครับ
A B C D
อ่า
คือจริงๆมันมี A A มันก็จะคาบเกี่ยวระหว่าง A กับ B
อ่า
อันเนี้ยจะเป็นเรียกว่าเป็น A plus ก็ได้ และซึ่งเมืองไทยเราไม่มีเราก็ว่ามันเป็น
<laughs> อ๋อ
B อ่ะ
ก็เป็น B ไป
อ่ะฮะแล้วเนี่ยมันก็เลยอยู่ใน
นะฮะ
บี เอช ยู วี เหมือนกัน
ผมเห็นคันนี้ใส่ป้ายทะเบียน
ครับ
ที ซี วิ่งอยู่แถวบางนาวิ่งอยู่แถวมอเตอร์เวย์บ่อยมาก
วิ่งอยู่ครับ ถูกครับ ถูกครับ ถูกครับ
นะฮะวันนี้ได้เห็นตัวจริงแล้วเรามาเดินดูรอบคันกัน
ครับ
นะฮะกับ Atto ทู นะฮะนี่ด้านหน้านี่จะเป็นลูกผสม
ครับ
ระหว่าง Dolphin กับ Atto ทรี
ใช่
เป็นลูกผสมนะฮะเป็นช่วงหน้าที่ผสมกันแต่ว่าสัดส่วนของรถเนี่ยจะไปทาง
ใช่ครับ
Atto ทรีซะส่วนใหญ่เราวนมาดูด้านข้างครับ
ครับ ครับ
มาครับนะฮะ
อ่าใช่ไหมพอพอเป็นพอเป็น
พอมาถึงด้านข้างปุ๊บเนี่ยเริ่มคล้าย Atto ทรี เข้าไปแล้ว
ครับ
เป็นทรงยกสูง
ครับ
นะฮะจะไม่เหมือน Dolphin แล้วนะ
ครับ
นะฮะแล้วก็ในรายละเอียดสเปคเนี่ยยังไม่มีอะไรบอกเลยนะ
นี่ ยังเป็นพวงมาลัยซ้ายอยู่เลยเพราะว่า
ตัวนี้ยังเป็นรถโชว์
ยังเป็นรถโชว์ที่ยังไม่ได้เป็นพวงมาลัยขวาใช่แล้วเนี่ย
ฮะ ครับผม
รถคันนี้ก็ถึงบอกออปชันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงได้
เป็นไปได้ไหมว่า
ครับ
Motor Expo ปลายปีนี้หน้าคันนี้น่าจะเปิดราคาเป็นไปได้นะฮะ
เป็นไปได้เป็นไปได้ครับเพราะว่า
พอวันนี้เอามาโชว์แล้วนี่
เพราะว่าวันนี้เอามาโชว์ เพราะว่าวันนี้มีรถอยู่สองคัน
ฮะ
คันหนึ่งคันนี้คือคันนี้ที่ยังไม่เปิดราคา
ที่ ยังไม่เปิดราคา
ส่วนอีกคันหนึ่งบอกว่าราคาคาดการณ์
อ๋ออันนั้นมีโชว์มาสักพักหนึ่งแล้วเหมือนกัน่อ่า
อา อันนั้นน่ะวันนี้ให้ห้าร้อยสิทธิ์เดี๋ยวเราพาไปดูราคาคาดการณ์อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูแต่แต่พามาดูด้านท้ายก่อนนะฮะกับ
ครับ
Atto ทู ตัวนี้หลายคนยังไม่เคยเห็นเลยพาให้ดูทั่วๆคัน
ไฟท้ายอ่ะเหมือนกับ
เนี่ย
Dolphin ที่จะเป็นรุ่น Minor Change
เห็นไหมมันทรงผสมกันอะผสมกัน
เพราะว่าไฟท้ายทรงที่ขดเกลียวเนี่ย
จะคล้ายๆเลย
เดี๋ยวเราจะเห็นใน Dolphin ที่เป็นตัว Minor Change
ตัวนี้จะมาเติมเต็มใน line up ของ BYD นะฮะเพราะว่าเขาจะมีตัวเชื่อมจาก
ครับ
Atto ทรี มาหา BYD Dolphin
ครับ
นะฮะโดยมี Atto ทู ตัวนี้แหละที่เป็นตัวเชื่อม
ครับ ครับ
แม่เสียดายน่าจะมีตัวมาซ้อนต่อหลัง Dolphin อีกสักนิดนึงอย่างซีก้งซีเก้าไม่ยอมผลิตพวงมาลัยขวาเนี่ย อูรุตน้อยของผมเนี่ย
พี่ครับ พี่ครับ สี่เก้าเก้า แล้ว
ฮะ
แล้วอูรุตน้อยของพี่จะไปอยู่เท่าไหร่ครับ
สามเก้าเก้าไงครับ <laughs> <laughs> ถ้ามาเนี่ยถ้าอุรุตน้อยมาเนี่ยแล้วสามเก้าเก้านะโอ้โห
แค่แค่นี้
ได้เป็นได้เป็นครอบครัว BYD แน่นอน
แค่แค่นี้เขาก็เรียกว่าตลาดแตกกันไปแล้วครับงานนี้
<laughs> โอ้โหแต่ราคานี้ราคาพิเศษเฉพาะในงานนะจบงานจบกันกลับมาราคาปกติเหมือนเดิมนะฮะอย่าเข้าใจผิด
ครับ ถูกครับถูกครับ ถูกครับกลับมาเหมือนเดิม ครับ
นะฮะ
อ่ะเดี๋ยวก่อนจะไปจากบูธ BYD วันนี้เราจะพาไปดูอีกหนึ่งคันครับ
เดี๋ยวไปดูรถที่มีแค่ห้าร้อยคัน
สิทธิ์สิทธิ์สิทธิ์เขาบอกรับสิทธิ์รับสิทธิ์ห้าร้อยไม่ได้บอกคำว่าห้าร้อยไง
ก็ห้าร้อยคันไง ก็ห้าร้อยคันไง
ก็แล้วถ้าเกิดเกินสิทธิ์อ่ะ
เกินสิทธิ์ก็ว่ากันอีกที
อ่าไปดูครับ
<laughs> ไป
ขับรถดีดี feel the beat in the city
นี่คือ BYD Shark หก ครับ
รถที่ผมเคยพาไปทดสอบในสนามพีระเมื่อครั้งก่อนแล้วก็บอกแล้วครับว่ารีวิวเรียกว่าเป็นการทดสอบแบบอ่า first impression แต่เหมือน full review ไงไม่รู้วันนั้น
ครับ
ลากมาซะยาวหลายสิบนาทีฮะ
อ๋อ
ซึ่งซึ่งจะบอกว่าเป็นรุ่นหนึ่งที่ผมพูดในในคลิปเลยว่าคนหนึ่งอะที่ผมจะป้ายยา
ฮะ
เพราะว่าชื่อเขาคือ Shark Six แล้ว Shark คนนี้ Shark โชว์คนนี้ จะว่ายังไงครับ
พอดีไม่มีโปรแกรมจะซื้อรถกระบะเลยครับพี่
มันไม่ไม่คิดจะซื้อรถกระบะกระบะอ่า
ไม่มีอยู่ในแผนเลยครับ
plug-in hybrid เหรอครับ
ไม่มีอยู่ในแผนเลยครับ
แรง
ฮะ
ขับดี
โอ้
โยนเข้าโค้งมัน
นั่นไง
ครบวงจรนะช่วงล่างนิ่มด้วย
นี่ผมต้องเป็นหนึ่งในห้าร้อยเหรอเนี่ย
เอ้าก็ต่อช่วงนี้ครับเขาเปิดแล้วว่าราคานะราคาคาดการ
ฮะ มีราคามาก่อนเลยด้วยนี่ยังไม่เปิดตัวนะ
ราคาคาดการครับ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยราคาคาดการนะและรับจองสิทธิ์ห้าร้อยสิทธิ์เท่านั้น
กับกระบะไซส์ใหญ่
ครับ
อันนี้ใหญ่กว่ากระบะบ้านเราหนึ่งตันนี่นะสี่ประตูใหญ่มาก
ก็ ตันครึ่งตันครึ่งตันครึ่ง
อันนี้ตันครึ่งเลยนะ
ตันครึ่งครับ BYD บอกแล้วว่าเขาจะเปิดตัวคันนี้เนี่ยให้จองสิทธิ์ก่อนเนี่ยเพราะว่าจะเปิดตัวมาช่วงเดือนกันยา
ฮะ ครับผม
ช่วงเดือนกันยาครับก็เรียกว่า
ได้สิทธิ์ห้าร้อยคัน
ใครพร้อมแล้วมาจองสิทธิ์ไว้ก่อนเพราะจะได้ราคาพิเศษในช่วงเริ่มต้นแล้วก็ที่สำคัญครับวันนี้เรายังไม่หมดนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปชมอีกหนึ่งบูธที่เรียกเป็นแบรนด์พี่แบรนด์น้อง
ฮะ อ่าแบรนด์พี่แบรนด์น้อง
แบรนด์ Denza
ครับผม
ซึ่งจริง Denza เนี่ยเปิดตัวในตลาดไทยมีรถในเจ้าอ่า ดี ไนน์
ครับ
ขายอยู่สองรุ่นรุ่นเริ่มกับรุ่นท็อปวันนี้นอกจากจะพามาชมรถคันหลังนี้แล้วรถในบูธของ
ครับ
BYD แล้วเนี่ย
ฮะ
BYD เขามีอีกหนึ่งไฮไลท์พี่
เขาเปิดอีกฮอหนึ่งเลยนะฝั่งตรงข้ามนะฮะ
อีกฮอลเลยครับเรียกว่าครั้งครั้งแรกของการจัดงานมอเตอร์โชว์
ฮะ
เขาจะพาไปดู BYD Experience Day อี วี Tech Lab
มันคืออะไรครับ
คือเรียกง่ายสั้นๆเป็น BYD Lab
เป็นห้องแลบ
คือเป็นห้องแลบทดสอบห้องแลบทดสอบครั้งนี้เป็นการจำลองสระน้ำปกติสระน้ำว่ายน้ำชอบว่ายป่ะ
<laughs> ก็มีบ้างมีบ้าง
อ่าฮะปกติว่ายน้ำนะแต่วันนี้ฮะเดี๋ยวผมจะจะพารถไปว่ายน้ำ
เนี่ยรถมาว่ายน้ำเหรอ
ขับรถดีดี feel the beat in the city ปลอดภัยทุกที่ cruising ain't easy เข็มขัด all tight headlights like a night ทุกครั้งก็ใส่ถึงจุดหมาย
Welcome to BYD Experience Center.
ขอเสียงปรบมือดังๆเพื่อต้อนรับผู้บริหารของเรา Mister Benson Kerr, General Manager of B Y D Thailand.
On the road can be reckless. Going slow, keep composure, stay smart. Flex step down the game, highway dangerous. ทุกทางต้องระวัง watch the lanes, prestigious. ขับรถดีดี feel the beat in the city ปลอดภัยทุกที่ cruising ain't easy เข็มขัด all tight, headlights like a night ทุกครั้งก็ใส่ถึงจุดหมายท้องถนน is a jungle, gotta hustle ผ่อนคลาย handle tight no muscle ใจแข็ง so gentle never tumble เสียงเบรกกับ rhythm don't fumble ทุกที่ที่ขับไป focus no surprise สายตามองไกล headlights real wise คนขับเต็มใจใจเย็นสบาย ถึงบ้าน real fine like sweet cherry pie ขับรถดี
คันนี้ครับยังว่างอยู่แปดที่เราจะไปลุยน้ำกันนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยน้ำกัน
ถึงจุดหมายขับรถดีใจต้อง calm no rushing คนขับต้อง cool roll smooth no pushing
คุณผู้ชมครับด้านหน้านี่คือน้ำล้วนๆเรากำลังจะลงน้ำแล้วครับ ลงไปแล้วเห็นครับเห็นไหมครับตอนนี้นะครับโอ้นี่นี่นี่ท่วมฝากระโปรงแล้วนะฮะฝากระโปรงลงไปแล้ว
它会自动关窗，天窗也会自动打开。
อ่านี่นี่แล้วพอระบบเขาก็จะเปิดซันรูฟให้นะครับนี่คือระบบอัตโนมัติแล้วภายในรถนี่คือจะตัด air condition นะฮะตัดระบบไฟฟ้าทั้งหมดผมอยู่ริมน้ำขนาดนี้เลยนะเนี่ยเห็นไหม เห็นน้ำไหมเนี่ยผมอยู่แบบนี้เลย นี่มันเรือชัดๆสุดยอดสุดยอด คือในขณะที่รถอยู่ในน้ำนะครับล้อหน้าที่หักพวงมาลัยได้จะเปรียบเสมือนกับแผนหางของเรือนะครับที่จะบังคับทิศทางแล้วล้อหลังก็จะหมุนเวลาเราหมุนพวงมาลัยเนี่ยล้อหลังก็จะหมุนสลับทิศทางกันเพื่อให้เกิดแรงขับนะครับใช้ล้อปั่นน้ำเลยโอ้โห เจ๋งมากอ่ะนี่ตอนนี้รถลอยน้ำนะไม่แตะพื้นเลยนะระดับน้ำเนี่ยที่เขาเขียนไว้เลยเนี่ยฮะประมาณ หนึ่งจุดหก เมตรสามารถมาชมได้ทุกวันเลยนะครับ ที่ บี วาย ดี Lab แห่งนี้นะครับเปิดให้ชมทุกวันนะฮะ
Like sweet cherry pie.
สุดยอดครับ สุดยอดมาก Yangwang U แปด นะฮะลุยน้ำได้ ดูใต้ท้องรถตอนนี้น้ำไหลโจ๊กเลยเป็นน้ำตกเลย
Lights like a night ทุกครั้งก็ใส่ถึงจุดหมายขับรถดีใจต้อง calm no rushing คนขับต้อง cool roll smooth no pushing ทุกที่เข้าไปต้องใจ no fussing ขับรถดีๆ every
กลับมาที่บูธข้างๆของ BYD นี่คืออีกหนึ่งแบรนด์นะครับที่เป็นแบรนด์พี่น้องกัน
ครับ ในเครือในเครือ
อยู่ในเครือเดียวกันนั่นก็คือ
อ่าฮะ
Denza ครับ
ครับ
นะฮะเราคุ้นเคยกับแบรนด์ Denza กับตัวรถตู้ เอ็ม พี วี ไซส์ใหญ่อย่าง Denza ดี ไนน์
ดี ไนน์
นะครับที่จอดอยู่
ต้องบอกคุณแล้วและถือว่า
ฮะ
เป็นรุ่นแรกและรุ่นสร้างชื่อของ Denza เลยนะ
โอ้โห
คือเรียกว่าวงการรถ
ฮะ
ตู้ เอ็ม พี วี หรือ D segment ของ เอ็ม พี วี เนี่ย
ครับ
สะเทือนทั้งประเทศนะ
สะเทือน
ด้วยราคาเปิดตัว
ล้านเก้าเก้า
ของรุ่น รุ่นเริ่มต้นนี่แบบหนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสองล้านมีท้อน
โอ ทุกคนหันควับเลยนะฮะ
ซึ่งจริงๆเขามีให้เลือกสองตัวนะเขามีรุ่นท็อปที่เป็น
อ่า
all wheel drive
ครับ
รุ่นท็อป all wheel drive จะแพงกว่าจะอยู่ที่สองล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาท
อ่า ถ้าอยากดูรุ่นท็อปจอดอยู่ตรงนี้ครับ
วิธีสังเกตวิธีสังเกตมันมีดูง่ายๆพี่
ดูยังไงครับสองรุ่นนี้
มองเข้าไปไม่ต้องมองอะไรนะครับ
ฮะ
เขาจะมี daytime running light ที่ลากยาวลงมาจากไฟหน้า
อ๋อ
ถ้ารุ่นเริ่มไฟหน้าหน้าตาเหมือนกันแต่ daytime ตรงเส้นนี้จะไม่มี
อ๋อจะไม่โค้งลงมาข้างล่างแค่นี้เลย
ใช่นี่วิธีดูง่ายๆดูง่ายๆแค่นี้แต่จริงๆมันมีรายละเอียดต่างพี่
เหมือนกันมาก
รายละเอียดจะต่างในเรื่องของกำลังเรื่องของมอเตอร์
ฮะ ฮะแสดงว่าที่จอดอยู่ข้างๆตัวนี้ก็คือตัวรุ่นเริ่มต้น
อ่าฮะ ถูกครับนี่คือรุ่นนี่คือรุ่นท็อปฮิตที่สุดของชั่วโมงนี้
อันนี้คือ ล้านเก้าเก้าได้แบบนี้เลย
ครับ จริงๆเนี่ย
โอ้โห
บอกอย่างที่บอกครับมันต่างกันน้อยมากฉะนั้นแล้วถ้าไม่มองเรื่อง
ฮะ ฮะ
performance เนี่ย
ครับ
คุณดูรุ่นนี้คุณจะได้ไม่ว่าจะเป็นเบาะนวดรายละเอียดของตัวภายในห้องโดยสารที่กว้างขวางเหมือนกันหมด
ครับ
ซึ่งถือว่ารุ่นนี้รุ่นตลาดแตกของจริงของเดนซ่า
โอ้โหคันเบิ้ลเริ่มคุณผู้ชม
แต่วันนี้ต้องบอกครับวันนี้
ฮะ
ในแบรนด์เดนซ่าเขาก็มายืนยันว่าจริงๆเขามีรถหลายรุ่นก่อนหน้านี้จริงๆเนี่ยฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมลากใส่ลิงก์คลิปไว้เหมือนกันว่า
มีหลายรุ่นนะ ครับ
ผมพาไปทดสอบเดนซ่าเจ้า Denza เอ็น เจ็ด
นี่
รถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นทรง ซี เอช ยูวี อ่ะ
อันนี้ลองขับดูแล้วนะ
ลองขับแล้วครับโอ้โหไปขับมันแล้ว
อ่ะพามาดูเลยนี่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 
อ่า ซึ่งวันนี้ก็เห็น
อ่ะให้ดูไฟท้ายก่อนบิดมาดูไฟท้ายเลยนี่
ตัวจริง ดูไปท้ายครับดูไปท้าย
Denza เอ็น เจ็ดนะฮะ
เอ็นเจ็ดครับเป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์
นะฮะ
แต่เป็นพวงมาลัยซ้ายนะวันนั้นก็ไปลองในสนามพีระมา
นี่ นี่เขาเป็นทรงแบบว่า shooting brake หน่อยๆนะล้านๆนะ
อ่า สปอร์ตสปอร์ตนี่เป็น C ซี
wagon หน่อยๆคูเป้
เอช ยู วีสไตล์สปอร์ตคูเป้
สวยงามคันเบ้อเริ่มเลย
แรงด้วยนะ จะบอกว่าวันนั้นเนี่ยที่ลองขับในสนามพีระพี่
ฮะ เป็นไงฮะ
รถเนี่ยพี่หลามต้องบอกว่ารถคันนี้เป็นรถคันที่ทำอัตราเร่งได้ดีที่สุด
ครับ
จากจุดหยุดนิ่ง
เหรอ
ในกลุ่มที่เราลองกันเลยว่างี้ดีกว่า
โอ้โห โอ้โหแต่ทรงเขาเรียบร้อยมากนะ
อ่าฮะ ครับ
ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะแบบว่าพุ่งแรงขนาดได้ขนาดนี้
และทรงเขาจะสวยเฉี่ยวแต่จริงๆจะบอกว่าเขามีกลิ่นอายหนึ่งนะ
ฮะ
ถ้าเราพูดจริงๆเนี่ยมันเป็นดีไซน์กลิ่นอายมันจะคล้ายๆซิลนิดๆแต่แบนกว่าแต่มันจะแบนสปอร์ตมากกว่าซิลอีกหน่อยหน่อยหนึ่ง
อ่ะมันมีมันมีความเป็นซีลอยู่นี่ ตรงเนี้ยจะมีความเป็นซีลอยู่แหลมแหลม
<laughs> เราก็เห็นนะดูเราจะคุ้นๆดีไซน์อยู่เหมือนกัน
อ่าตัวนี้เอามาจอดโชว์อย่างเดียวนะในงานครั้งนี้ยังไม่มีราคาเปิด
จะโชว์ครับจะโชว์ครับอันนี้ อันนี้คือยังไม่ได้เปิดตัวเขาโชว์ให้เห็นว่าในแบรนด์ของ
ครับ
Denza เนี่ยหลังจากที่เปิด ดี ไนน์ ในบ้านเราเนี่ยเขาจะบอกว่า
ครับ
Denza จะมีแบรนด์เป็นพรีเมียมแบรนด์ตามมาอีก
โอ้โห
หลายๆรุ่นเพราะข้างหลังยังมีอีกครับ
มีอีกรุ่นหนึ่ง
ครับ
ไปดู
ไปดูครับ
นี่คือ Denza บี แปด ครับ
ครับ
โอ้โห ผมชอบโลโก้ตรงนี้คล้ายๆแบทแมน
ครับ
สัญลักษณ์ค้างคาว
แล้วทรงรถเนี่ยเขาจะบึกบึนขึ้น เป็น ดี เอส ยู วี สไตล์ลุย ต้องใช้คำนี้คันนี้ในสไตล์ลุยก็จะเห็นว่าในดีไซน์ของตัวรถเนี่ยเขาจะเน้นเหลี่ยมสัน
อ่า
ความเข้มบึกบึน
บึกบึน อืม
จะเห็นหลาย ๆ ส่วนไม่ว่าจะเป็นแนวของกระจกมองข้างหลังคาบน
สูงมากครับ นี่คือ นี่คือรถคันแรก ๆ เลยนะที่ฝากระโปรงจะถึงคอผมอยู่แล้วอ่ะ
ครับ <laughs>
<laughs> สูงมาก คันใหญ่มาก
เป็น ดี เอส ยู วี ไงพี่ เป็นเขาเรียกว่า
ฮะ
เอส ยู วี ไซส์ใหญ่สุดแล้ว full size อันนี้คือคำนั้น
ส่วนใหญ่เห็นก็แค่อกอ่ะ อันนี้จะถึงคออยู่แล้ว
ซึ่งให้ประสิทธิภาพในการลุยอะเพื่อการลุยที่ไปในเส้นทางที่ทุรกันดารได้ดี
ฮะ ใหญ่มาก คันใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่ม
แล้วดูห้องโดยสารข้างใน พี่ดูห้องโดยสารข้างใน
นี่ ฮะคันนี้ยังเป็นพวงซ้ายอยู่ แต่ภายในสวยหรูหราเลย โอ้โห
พวงซ้ายและจริงๆจะบอกว่า
นี่นี่นี่ rocket switch rocket switch
อ่า
มาดูเลยมาดู rocket switch
พี่หลามยังแสดงว่าเมื่อกี้พี่หลามยังไม่ได้แอบไปดูเจ้า Shark Six
ยังฮะ
จริงๆตัวคอนโซลกลางเนี่ยแอบคล้ายกับ Shark Six
อ๋อ
ดีไซน์ของคันเกียร์และปุ่ม rocket switch เนี่ย
คือมาทรงของ Shark Six เลย
ทรง Shark Six เลยอืมงอกเน้นบึกบึนและลุย
อื ม เท่มาก
นี่คือในแบรนด์
เท่มาก
Denza
โอ้โห
มี daytime ด้วยข้างในมีไฟเดเป็นไฟ
ฮะ
ambient light ambient light สีเขียวและปีสีฟ้าเปลี่ยนได้นะเปลี่ยนสีได้ด้วย
ambient อ่า ambient light อ่านี่
นะ
สวยงาม สวยงาม
ถือว่าสวยสวยครับ
ครับผม
อ่ะ
อ่า
และอีกหนึ่งคันพี่พี่ลองหันหลังทางนู้นครับ
มีคันไหนครับ
จะให้ดูคันหลังนู้น เมื่อกี้บอกในสไตล์ลุย
คันนู้น
แต่ถ้าเกิดพี่บอกว่าพี่เป็นคนที่ชอบพรีเมียมอ่ะ
อ้าว อันนี้อันนี้ บี แปด
นี่เอ็นเก้า
อันนี้เอ็น เก้า
แต่พี่ดูให้ดีทรงรถมันใหญ่เหมือนกันแต่ทรงมันไม่เหมือนกัน
โห
อันนู้นดูลุย แต่อันนี้ดูดูพรีเมียม
อันนี้ดูถนนกว่า
ดูถนนดูสุภาพกว่าดูหรูหรา luxury
เออ โอ้โห เขาหลากหลายมากนะ เดนซ่าเนี่ย
นี่คือหนึ่งในแบรนด์ Denza เหมือนกันคนละรุ่นนะ
ฮะเอ็น เก้า นะฮะ
ครับ
เอ็น เก้า โอ้โห มาทรงแบบไซส์ใหญ่เลย
ใช่ครับเบาะสามแถวอะครับก็เป็น
อย่างนี้เรียกอะไรดีครับ
full size นะครับ
เอ็ม พี วี Full Size เอ็ม พี
จริงๆ ไม่คันนี้เป็น เอส ยู วี พี่
เอส ยู วีอ่า
เป็น เอส ยู วีแต่เป็น D D เอส ยู วี แบบ full size อะเบาะสามแถวเจ็ดที่นั่ง
โอ้โห ยาวมาก เป็นรถที่ยาวมาก
คือเบาะมีสามแถวอะพี่
ฮะ
คือเจ็ดที่นั่งไซส์ใหญ่เลยแหละนะ
โอ้โห นะฮะ
นี่นี่
ก็จอดโชว์เหมือนกัน ยังไม่เปิดตัว
จอโชว์ครับ พวงมาลัยซ้ายหมดครับ นี่นำเข้ามาให้ดูก่อนว่าในแบรนด์ของ
ฮะ
Denza ที่ขายในตลาดต่างประเทศอย่างประเทศจีนเนี่ย
ครับ
มีอะไรบ้าง แล้วพี่ดูข้างในดูเบาะเบาะเป็น captain seat แยกแล้วดูดูชุดแอร์ชุดแอร์หน้าหลังมีไฟเห็นไหมมีไฟ ambient light
เออเนี่ย มีไฟ Ambient Light นะฮะ
ในช่องแอร์เปลี่ยนสีได้
ไล่ตามระบบ
หน้าจอ touch screen ด้วยในเรื่องของระบบแอร์พี่ลองดูล้อและเบรกครับ
โอ้โห ครับ
พี่ดูเบรกข้างหลังนี่ธรรมดานะว่าจานใหญ่ๆพี่ดูข้างหน้าหก pot หน้า
ฮะ โอ้โห เบรกใหญ่มาก
ระดับ performance เห็นเห็นนะว่าเบรกไซส์หก pot ไซส์ใหญ่เต็มล้อขนาดนี้
อันนี้เป็นเหตุผลเลยนะครับว่าที่ทาง Denza เนี่ยเขาต้องแยกบูธออกมาต่างหากเลยหนึ่งบูธเลย
ครับ ครับ
นะฮะ เพื่อให้แบบว่าโชว์ความเป็น Denza ของเขาทั้งหมดเลย
ครับ
นะฮะ อีกหน่อยจะเป็นแบรนด์ใหญ่แบรนด์หนึ่งที่เคียงข้างคู่ไปกับ BYD
ใช่ครับใช่ครับ
นะฮะแล้วก็มีบูธของตัวเองตั้งแต่เริ่มต้นตอนนี้เลยในมอเตอร์โชว์ครั้งนี้เลย
ครับ ใช่ครับ
นะฮะ และทั้งหมดนี้นะครับคือบูธของ BYD นะครับ แล้วก็ Denza
ครับ
นะครับ ในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้นะครับ สนใจรถรุ่นไหนราคาพิเศษแบบที่เราบอกไปก่อนหน้านี้แล้วนะฮะ
ครับ
พลาดไม่ได้โดยประการทั้งปวง เริ่มต้นแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ กับ Dolphin นะครับ แวะมานะครับ
ครับ
ที่บูธของ BYD ในงาน Motor Show ครับ